สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับวิชา Insight Music แล้วก็ Teacher จิรวัตรเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาฝึกอ่านตัวโน้ตนะครับบนนะครับ5เส้นแล้วก็ร้องเพลงกันนะครับ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ เรามาทบทวนโน้ตกันนะครับ โดยรูปร่างหน้าตาของตัวโน้ตนะครับ ก็จะเป็นดังในรูปนี้เลยนะครับ ก็คือไล่จากเสียงต่ำขึ้นไปหาเสียงสูงนะครับ เป็นเหมือนขั้นบันไดนั่นเองนะครับ โน้ตจะมีเสียงอะไรบ้างนะครับ ก็คือเสียงโด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด เห็นไหมครับ ดังในรูปนี้เลยนะครับ คราวนี้เรามาฝึกร้องพร้อมกันหนึ่งรอบนะครับ โดยร้องเป็น half note หรือว่าโน้ตตัวขาวนะครับ มีค่า 2 จังหวะนะครับ เตรียมตัวนะครับ one two three four โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด โอเคครับ เดี๋ยวเรามาฝึก Kodály Hand Sign กันนะครับ นักเรียนก็ทำไปพร้อมกับ teacher แล้วก็ร้องไปด้วยเลยนะครับ โอเคครับ เตรียมตัวนะครับ Ready one two three four โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด โด ที ลา ซอล ฟา มี เร โด โอเคครับ นักเรียนก็ลองไปฝึกซ้ำหลายๆรอบนะครับ ฝึกไปพร้อมกับคลิปวิดีโอของ teacher เลยนะครับ วันนี้เรามาเรียนเพลง I See the Moon กันนะครับ See แปลว่ามอง หรือว่าดู หรือว่าเห็นก็ได้นะครับ ส่วน the moon แปลว่าดวงจันทร์นะครับ I see the moon นะครับ ฉันเห็นดวงจันทร์ หรือว่าฉันมองดวงจันทร์นะครับ คราวนี้มาดูที่โน้ตนะครับ โน้ตวรรคแรกจะอยู่ถึงตรงแค่ที่ teacher ขีดเส้นไว้นะครับ นักเรียนสามารถเอาดินสอมาขีดลงในสมุด Insight ของนักเรียนได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาฝึกร้องกันนะครับ โน้ตวรรคแรกนะครับ โอเคนะครับ teacher ร้องก่อนหนึ่งรอบนักเรียนร้องตามนะ ซอลมีโดซอลโอเค รอบนี้ร้องพร้อมกัน one two ซอลมีโดซอลโอเคครับวรรคถัดไปเลยนะครับ ยาวไปจนถึงจบเลยนะครับ ให้นักเรียนวงกลมไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้โน้ตตัวหยุด 1 จังหวะนะครับหรือเรียกว่า quarter rest นะครับ หยุด 1 จังหวะนะครับอ่ะวรรคนี้นะครับ นักเรียนลองสังเกตดูว่ามันเหมือนกันนะครับ เราก็ร้องเหมือนกันเลย มีโดซอนซอนซอนเห็นไหมครับ teacher ร้องให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะ มีโดซอนซอนซอนโอเค Let's sing together. One, two. มีโดซอนซอนซอนโอเคครับ คราวนี้เราจะกลับมาร้องแต่ first bar นะครับ first bar คือตั้งแต่แรกเลยนะครับ ยาวเป็นจนจบบรรทัดแรกเลยนะครับ โอเค Let's sing together. One, two. ซอนมีโดซอนมีโดซอนซอนซอน One more time. โอเคครับ อ่ะ พร้อมกัน One, two. ซอนมีโดซอนมีโดซอนซอนซอนโอเคครับ แค่นี้เองนะครับ ไม่ยากง่ายมากเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูที่บรรทัดที่ 2 นะครับ นักเรียนลองสังเกตนะครับว่าเหมือนกันไหมเหมือนกันเลยซอนมีโดซอนเห็นไหมครับเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราข้ามไปได้เลยนะครับ มันเหมือนกับข้างบนนะครับคราวนี้เรามาดูวรรคสุดท้ายนะครับวรรคสุดท้ายนะ ให้นักเรียนดูตรงนี้ก่อนนะครับโน้ตคล้ายๆรอยยิ้มแบบนี้เขาเรียกว่าโน้ตตัวสัญลักษณ์ slur นะครับ slur หมายความว่าให้เราออกเสียงต่อกันนะครับ ก็คือมีซอนมีซอนโดโดโดโอเคร้องพร้อมกันหนึ่งรอบ one two. มีซอนโดโดโดโอเคครับ One more time. One, two. มีซอนโดโดโดโอเคครับ คราวนี้บรรทัดที่ 2 ทั้งหมดเลย teacher ร้องก่อนหนึ่งรอบนะ One, two. ซอนมีโดซอนมีซอนโดโดโดโอเค Let's sing together. One, two. ซอนมีโดซอนมีซอนโดโดโดโอเคครับ คราวนี้เราก็จะร้อง 2 บรรทัดต่อกันเลยนะครับ One, two. ซอนมีโดซอนมีโดซอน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 มีโดซอนมีซอนโดโดโด โอเคครับ ง่ายมากเลยนะครับ หลังจากที่เราร้องโน้ตไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาร้องเนื้อเพลงบ้างนะครับ teacher จะอ่านหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็รอบถัดไปนักเรียนก็อ่านพร้อม teacher เลยนะครับ I see the moon อ่านพร้อมกัน I see the moon and the moon sees me อ่านพร้อมกัน And the moon sees me บรรทัดที่สองนะครับ God bless the moon อ่านพร้อมกันครับ God bless the moon and God bless me อ่านพร้อมกันครับ And God bless me โอเคครับ คราวนี้เราจะมาร้องกันแล้วนะครับ teacher จะร้องทีละบรรทัดนะครับ รอบแรกนักเรียนฟัง teacher ร้องก่อนนะ ฟังนะครับ I see the moon and the moon sees me โอเค ร้องพร้อมกันครับ One, two. I see the moon and the moon sees me โอเคครับ อีกหนึ่งรอบ One, two. I see the moon and the moon sees me โอเค วรรคที่สองนะครับ บรรทัดที่สองนะ นักเรียนฟัง teacher ร้องก่อนนะครับ God bless the moon and God bless me โอเค ร้องพร้อมกัน One, two. God bless the moon and God bless me โอเค อีกหนึ่งรอบ One, two. God bless the moon and God bless me โอเคครับ คราวนี้ทั้งสองบรรทัดต่อกันเลย โอเค นักเรียนฟังหนึ่งรอบนะ One, two. I see the moon and the moon sees me. God bless the moon and God bless me. โอเค Let's sing together. One, two. I see the moon and the moon sees me. God bless the moon and God bless me. โอเคครับ คราวนี้เราจะมาร้องทั้งโน้ตแล้วก็เนื้อเพลงเลยนะครับ เราจะร้องโน้ตก่อนนะ แล้วค่อยตามด้วยเนื้อเพลงนะครับ โอเค Student, are you ready? One, two. Son mi do son mi do son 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 mi do son mi son do do do. I see the moon and the moon sees me. God bless the moon and God bless me. โอเคครับ ถ้าตรงไหนนักเรียนร้องไม่คล่องนะครับ นักเรียนก็ย้อนวิดีโอแล้วก็ออกเสียงตามช้าๆทีละวรรคนะครับ ร้องตามไปพร้อมกับคลิปวิดีโอของ teacher เลยนะครับ คราวนี้เรามาแปลความหมายของเพลงนี้กันนะครับ เดี๋ยว teacher อ่านภาษาอังกฤษหนึ่งรอบ แล้วก็แปลภาษาไทยหนึ่งรอบนะครับ แล้วรอบถัดไปเราก็อ่านไปพร้อม teacher เลยนะครับ I see the moon ฉันมองดวงจันทร์นะครับ อ่านพร้อมกัน one two three. I see the moon ฉันมองดวงจันทร์ ต่อไป teacher อ่านก่อนนะ And the moon sees me และดวงจันทร์ก็เห็นฉัน อ่านพร้อมกันครับ And the moon sees me และดวงจันทร์ก็เห็นฉัน ต่อไปบรรทัดที่สองนะครับ God bless the moon พระเจ้าอวยพรให้กับดวงจันทร์ อ่านพร้อมกันครับ God bless the moon พระเจ้าอวยพรให้กับดวงจันทร์ ต่อไปนะ And God bless me และพระเจ้าอวยพรให้กับฉัน อ่านพร้อมกันครับ And God bless me และพระเจ้าอวยพรให้กับฉัน โอเคครับ เนื้อความหมายของเพลงนี้แปลคร่าวๆแบบนี้นะครับ นักเรียนสามารถใช้ดินสอจดลงในหนังสือ Insight Music ของนักเรียนได้เลยนะครับ จดตามที่ teacher ขีดไว้ให้ได้เลยนะครับ
Vocabulary คำศัพท์
See มอง ดู See S E E see มอง ดู See S E E see มอง ดู Moon ดวงจันทร์ Moon M O O N moon ดวงจันทร์ Moon M O O N moon ดวงจันทร์ God พระเจ้า God G O D God พระเจ้า God G O D God พระเจ้า Bless อวยพร Bless B L E S S bless อวยพร Bless B L E S S bless อวยพร ต่อไปนะครับ Teacher จะมาแปลความหมายของเพลง I See the Moon ให้นักเรียนฟังอีกหนึ่งรอบนะครับ เพลงนี้แปลเป็นไทยได้ดังนี้นะครับ ฉันมองดวงจันทร์ และดวงจันทร์ก็มองฉัน พระเจ้าอวยพรให้ดวงจันทร์ และพระเจ้าอวยพรฉัน เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ บทเรียนของวันนี้นะครับ นักเรียนอย่าลืมทบทวนการร้องโน้ตบนบรรทัด 5 เส้นนะครับ รวมถึงสัญลักษณ์ Kodály Hand Sign นะครับ แล้วก็โน้ตเพลง เนื้อเพลงของเพลง I See the Moon นะครับ แล้วก็รวมถึงคำศัพท์ต่างๆด้วยนะครับ วันนี้ Teacher Jerawat ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ เอาไว้พบกันในอาทิตย์ถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ